หากเพื่อนๆชอบใจคลิป หนึ่ง บาทปะทะ หนึ่งล้านบาท แต่ไม่ได้กด subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด subscribe มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ขอทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม
อืม ไอ้โนบอย่าแย่งขนมไปดิโนบโอ้ยอะไรโอ้ยมันแข็งโอ้ยต่อยแม่งเลยเฮ้ยฮะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมตุยนี่ไปเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมเราอยู่ที่นี่เนี่ยโอ้ยเฮ้ยโลกใบนี้คุณคุณเนี่ยเหมือนเคยผ่านมาก่อนสักครั้งในสองครั้งในชีวิตเฮ้ยอะไรครับเนี่ยเฮ้ย <laughs> นี่เนี่ยเฮ้ย โอ้ยเหมือนสกายบล็อกเลยเหมือนกับเกาะลอยฟ้าเลยแต่ไม่ใช่มันไม่ใช่เกาะลอยฟ้ามันคืออะไรนะเอ๊ะ หน้าตาเหมือนรางรถไฟเลย <laughs> เออหน้าตาเหมือนรางรถไฟเลยเฮ้ยหรือสะพานโอ้ อะไรครับเนี่ยข้างหน้าคืออะไรอ่ะ เอ้ยมีอะไรอ่ะมีอะไรอ่ะอะไรอ่ะมันเรียกว่าอะไรอ่ะเฮ้ยเป็นทรายเหรอเอ้ยตายแล้วเออทั้งเด็กและผู้ใหญ่อะไรครับเนี่ยโอ้โหเอาไปเนี่ยอืมเกมในนั้นเดียวเนี่ยการเล่นสกายบล็อกก็ต้องไปอยู่นู่นไปตรงนู่นเลยนะแต่ว่าโอเคมันเริ่มดีกว่าอ่าหวังว่าคงไม่แค่ฝันสิเนี่ยอืมฝันอยู่ดีนุกก็แย่งขนมกินโอ้อะไรก็ไม่รู้เอาละตัดไม้ก่อนโอเคตัดโอเคตัดไม้ก่อนเฮ้ยเอาละเจงก่อนเลยนะต้องรีบพิชิตเกาะนี้ได้ก่อนโอเคโอเคค่อยๆพุทโธธัมโมสังโฆไม่ใช่ไม่ใช่โทษไม่ใช่เอาละ ฟืบเรียบร้อยมาปึ๊บโอ้โว้ ไม่เดี๋ยวนะ ไม่มี sapling drop เลยเหรอโอ้โห อะไรครับเนี่ยไอ้ต้นหือ บ้าชิปโอเคถ้าในมือไม้มีเราใช้ไม้แหละ <laughs> เป็นสิ่งที่เรียกว่าโอ้โหแบบถ้าต้นไม้มีตัวเอ้ยไม่เป็นไรโอเค เอาละเอาละ ปึ๊บปึ๊บโอเคของครับมาเอาละต่อไปคือเรามีอะไรเปล่าเนี่ย สะพานหรือเปล่าสะพานจ๋า ว้าวสะพานมีหินอยู่โอเคจากนั้นก็ทำการทำอะไรเอ่ยทำที่ขุดนั่นเองนะครับอืมจังหวะนี้ขุดแล้วจ้าขุดก็เลยเดี๋ยว <laughs> ขุดก็เลยขุดก็เลยโอเคขุดก่อนอืม โอเคโอ้ว้าวเหล็ก แจมเลยแต่ว่าไม้พอเนี่ย <laughs> จะพอเนี่ยโอเคสามก้อนก็เพียงพอละเอาละ โยนทิ้งไปไม่ใช้แล้วสามสามก้อนก็พอเพื่อความรวดเร็วทันใจนะครับ โอ้ขุดเนี่ยสบายสบายโหสะพานนี้กับเกาะแต่มันไม่ใช่เกาะไงมันคือเกาะลอยฟ้าสะพานเออมันก็ไม่ต่างจากสะพานนี่เหมือนเดิมนี่หว่าโถ่เอ้ย เอาละขึ้นก่อนเดี๋ยวไม่อยากทำอะไร <laughs> ไม่อยากละดินเลยเผื่อต้องปลูกดินปลูกก็แปลกละไม่ได้ใช้ดินเลยโถ่เอ้ย เอาละขุดไปขุดไปโอ้มันต้องมีของเราแน่นอนเลย เอาล่ะในเมื่อมีเหล็กเยอะขนาดนี้ถ้าต้องเผาเหล็กก่อนแล้วกันนะ โอเคเตาเผาเตาเผาเอ๊บโอเคเตาเผามาแล้วจ้า โอเควางไหนดีวางเอ่อตรงนี้นั่นโอเค ถ่านเนี่ยขอถ่านหน่อย โว้วเหล็กเยอะว้าวถ่านเนี่ยเจอแล้วโอ้โห รถเลยทันใจมีถ่านเหล็กกี่ก้อนเนี่ยเหล็กสิบสองก้อนอืมน่าจะพอมั้งเอาละถ่านสักมาสักสองก้อนพอได้กันนะ เผาไปเลยฟืบนี่ skill ของเรายังดีเดิมแม่เผาเร็วมันดีจริงๆเลยอืม ขุดต่อไปแม่ skill ในช่วงที่จริงเลย skill เผาเร็ว <laughs> แล้วขุดเลยด้วยมันแจ่มจริงเลยเอาละเก็บเก็บเก็บอืมมันต้องมีเรื่องนี้ไหม เออต้องประหยัดประหยัดทรัพยากรด้วยเนี่ยเออมีอืมโอเคสะพานนี้ก็คงไม่มีแล้วล่ะมันก็มีแค่นี้แหละ มันต้องมีอะไรมากกว่านี้เด้ขอหน่อย มากกว่านี้มากกว่านี้มากกว่านี้ <laughs> มากกว่านี้ว่าเนี่ยขอหน่อยเฮ้ยร้อยแล้วอืมสวยว้าว what is that อืม what is that โอ้ว้าว เราเจออะไรเอ่ยเราเจอเพชร เพชรก้อนเนี่ยเอามา เอามาไหมก้อนเดียวฮะ ฮะ เอามาไหมก้อนเดียว อืมมั่มเลย <laughs> เอาล่ะเก็บไว้ก่อนดีกว่าเอาล่ะต่อไปขึ้นกันเลย แล้วเราจะไปก่อนนั้นยังไงดี เอาละเออทำบล็อกสลับไปกันนะ โอเคต่อไปคือเผื่อมันเจอ monster เราต้องทำ สิ่งเรียกว่า shield กันนะโล่ เอาต่อไปก็คือเอาเป็นเกราะแล้วกันแต่เพชรจะทำเพื่อได้ฮะ เอาละเรียบร้อยอุปกรณ์พร้อมแต่เราไม่มีดาบเหล็กเลยโถ่เอ้ย เอาลงไปสร้างอะไรเนี่ยโอ้ไม่คุ้มเลยโถ่เอ้ยถ้ามีผีก่อนนะดาบเพชรนะ มันมีดาบถ่านมาดาบถ่าน <laughs> มันคงไม่มีใช่ไหม มีเฉยเลย <laughs> เฮ้ยดาบถ่านเหรอเฮ้ยเท่าไหร่อ่ะ มันกันแต่เท่าไหร่อ่ะฮะ ไหนดิ ใช้ได้ร้อยกว่าครั้งอ๋อดาบนี่พอดาบหินปะ ดาบหินนี่ห้ามกันโอ้โอเคถือว่าเถื่อน แต่นี่ถือกว่าเยอะเลยดาบถ่านถือกว่าเอาล่ะได้เวลาไปแล้วตรงนี้ เดี๋ยวเอ๊ะเราจะทำไงดีเราจะใช้แบบว่าขวานไหมแล้วก็ทุบไม้ก็ทำเป็น slab เงี้ยเออ น่าสนใจ ขอทุบหน่อย มันจะไปต้องใช้มาเอาไม้มาให้ผมผมต้องการไม้อี มาเอาหมดอืมนี่การปล้นไม้มาปล้นสะพาน <laughs> ปล้นสะพานอีกไปอีกสะพานหนึ่งแม่มันต้องมีอะไรให้เรารอแน่นอนเลย จึ๊บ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 โอเคเรียบร้อยแล้วต่อไป เอาละเอาไปบล็อก slab ก่อนเลย slab ปึ๊บ โอเคพี่ใช้หินแหละ เอาละ พี่มาแล้วน้องโอเค แปะแปะแปะโอ้โห ประหยัดได้เยอะเนี่ยโอ้ยแจมจริงๆเลยแปะแปะแปะ <laughs> เอาแปะแปะโอเคเนี่ยโอเคโอ้ยอีกถึงเลยโถยนานเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามีโล่เว้ยไม่ต้องกลัวเรามีโล่เฮ้ย อ่าสะพานไม่มีกระดอนนะสะพานโอ้ยคือละ what the fuck is that นั่นมันมัมมี่มีมัมมัมมี่เอ้ยถูกแล้วอืม เริ่มหมดเนี่ย เอาล่ะใกล้ถึงแล้วใกล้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 แล้ว อีกนิดนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันมองหน้ามองหน้า เฮ้ยมองหน้ามีเรื่องป่ะน้องโอ้ย มาดิ มาดิโอ้ปูทางรอดิปูทางรอปึ๊บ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 นี่ไงมาดิเฮ้ยมองหน้าแป๊ะมองหน้าแป๊ะเป็นไงโอ้ยมันโหดมันมันโกรธมันโกรธมันมันโกรธเหรอโกรธเหรอคือโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันโกรธมันโกรธอืมอืมมาดิฮะตีดิ ตีตีเป็นไงเป็นไงเป็นไงตีตรงเป็นไงเป็นไงโอ้โหโดนปั๊มปั๊มแบบดีปั๊มแบบดีโอ้เป็นไงเป็นไงติด damage โอ้โหโอ้โห เรียบร้อยเอาล่ะเดี๋ยวมาเข้าตำรวจแล้วมันกำลังอยู่ข้างในโอ้ โอ้ข้างล่างโอ้ว้าวข้างล่างมีอะไรเนี่ย มีแยงมุมด้วยอืมมันต้องมีอะไรอยู่ข้างล่างแน่ๆเลย เอาล่ะเราจะไม่เสี่ยงโอ้ what is that What the fuck is that อืม โอ้นั่นคืออะไรน่ะเฮ้ยเฮ้ยมัมมี่มีมัมนี่หว่าเอ้ย ไม่กลัวไว้ไม่กลัวแต่กลัวมาเยอะแต่ว่าอย่ามายุ่งกับตู อ้าวเป็นไงโดนเป็นไงโดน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 เป็นไงฮันแน่ไอ้พวกกระจอกดูดิเป็นไงเป็นไงพลังของเยมุมหล่อเท่งเราเออติดตัวไอ้ไม่อยากติดโอ้ยนี่นะฮะเป็นไง ก็เป็นแค่มัมมี่กระจอกกระจอกตัวดึงกันนะเฮ้ยเอาล่ะเรียบร้อยเคลียร์เออไงต่อเนี่ยอืม โอ้ว้าวมีกล่องด้วยเอ้ยมีกล่องด้วยมีกล่องด้วยกล่องเอ้ย Master Sword อ่ะว้าวมันมันดียังไงอะ <laughs> โอ้นี่แบบด่านทานด่านหินแล้วก็ดาบว้าว Master Sword ดาบไปว้าว วิ่งเร็วมองเลวิชันแล้วก็ regen คูณสองว้าว สมแล้วเป็นแบบระดับ master นะแต่ว่ามีแค่นี้จริงเหรอ มันไม่มีให้เราฟาร์มใช่ไหม นอกจากต้นกระบองเพชรที่เอ่อมันโตได้ไม่จำกัดเนี่ย ให้เราปั๊มเงี้ย ฮึบ โอ้ มันก็มันก็ปั๊มได้นะแต่ว่าอืมไปวะ อ่ะเวลามันน่าโอ้ก่อนแล้วน่าจะยากแล้วดูเนี่ยโอ้ โอเคเดี๋ยวโอเค sandstone โอเคมันคงไม่ใช่ทราย sand ใช่ไหมมันคงไม่ใช่ทรายใช่ไหมถ้าเป็นทรายก็ได้แล้วล่วงเนอะ <laughs> อ่ะไม่ต้องกลัวเรามี Master Sword เราจะฮิวได้ตลอดเวลานะ เอาล่ะไอ้พวก skeleton นางโง่นั่นมันต้องตายแง่มๆเลย เอาล่ะอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเคไปอีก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 นิดนึงนิดนึงนิดนึง ถึงแล้วสะพานอะไรเอ่ยสะพานไอ้เมลอนเพชรโอ้ เรียกไอ้บอยแบร์เลยโอ้โห ต้อนรับผมนะครับพี่โอ้ยอ่ะต้องวางเดือน วางให้เดือนเดี๋ยวเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงอืม เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงโอเคเออปุ๊บปุ๊บ เออจะโอเคขุดอ่าเป็นไงพี่ว่าไงพี่อยู่บอยแบร์เลย มาพลัง Master Sword นี่เลยโอ้ยเจ็บเป็นไงเวลาเวลามีฮิว <laughs> มีฮิวไอ้พวกกระจอกหน้าตูดทั้งหลายโอ้ยเป็นไงพวกหน้าสันลุงหน้าตูดโอ้ยเอาสู้อ่ะสู้อ่ะโอ้ยสู้อ่ะโอ้ยโอ้ยตรงนี้ โทษครับพี่อืมขอโทษพี่โอ้ยฮิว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  <laughs> ไม่ใช่พวกกล้าฮิวด้วยเออจะจะฮิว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  โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอีไตโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตาย ตูมีโล่โอ้ตูมีโล่ตูมีโล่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 โยโรโยโรโอ้ ไม่ใช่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 ลิงไม่ใช่ลิงเราไม่ใช่ลิงเราไม่ใช่ลิงโอ้ยเกือบตายแล้ว ไม่ใช่มันเราเกือบตายแล้วอืมโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกแค่สี่ตัวเองอุ้ยโอเคสามตัว สามตัวทีเดียว ทีเดียวสองตัว หนึ่งตัวไหมหนึ่งตัวไหมมาดิมาดิมันก็ก็แค่สะพานยังโง่ไหนนี่นี่แน่นี่แน่กระจอกโอ้โหเป็นไงเป็นไงหน้าตาจิ้มลิ้นงี้นี่ไง พลังดาบแบบแบบไม่ขยับอ่ะฮัลโหลนี่ไม่นิ่งเลยอะ ดาบตีคิดเข้าอุ้ยเป็นไง อืมเพชรจ๋าพี่จ๋าอืมเพชร หากลับมาจริงๆแล้วก็นะคงแจ่มน่าดูเอาล่ะได้เวลาที่จะเก็บเพชรแล้วนะเฮ้ย เฮ้ยใครวะน่ะเอ้ยอะไรลุงเฮ้ย ลุงเป็นใครลุงเฮ้ยไอ้หนุ่มแกเป็นใครอ่ะก็ผม ไม่รู้เลยผมอยู่นี่ผมมาอยู่นี่นะลุงลุงนะลุงบอกผมได้ลุง เอ้ยเอาละไหนๆเก็บได้แล้วฉันจะให้คำคำขอแกแล้วกันนะคำขออะไรลุงเฮ้ยนี่ก็ลุงให้ว่าผมได้ลุงเอาไงลุงงั้นงั้นลุงช่วยเอาผมหน่อยที่ลุงรู้สึกว่ามัน มันก็จะแบบยังไงผมแบบผมกำลังนั่งกินขนมไอ้นุ๊กดีๆอ่ะ เออ ก็ได้นะแต่ฉันจะให้พรกินหนึ่งข้อพออะไรฮะรหัสหนังเออเอ้ยหนังอะไรอ๋อหมายถึงว่ารหัสหนังที่ว่าอยู่ในโรงเนี่ยอ๋อนึกว่าหนังอะไรไปโถเอ้ยแม่ลุงก็คิดมากอะลุงเออโอเคลุงพาผมกลับหน่อยแล้วก็แล้วของที่จะกลับฝันนะอืมของที่อยู่ที่นี้ไม่สามารถนำมันกลับไปได้เอ้าแล้วคุณทำมะเขือพวงอะไรเนี่ยฮะอุ้ยขุดไม่ได้เลย เฮ้ยลุงเอาว่าไง ไอ้ลุงให้ผมข้อหนึ่งข้อไปลุงแล้วจะให้ผมอ่ะก็เลือกสิเลือกอะไรอ่ะ โอ้อะไรเนี่ยไม้ที่โหดที่สุดในโลกว้าว damage infinity แล้วเพชรแล้วเพชรคืออะไรอ่ะเพชรก็คือเจ้าสามารถได้เพชรอย่างไม่จำกัดได้อ๋อเหรอแล้วนี่คืออะไรอ่ะ นี่คือพลังของแร่ infinity เจ้าได้ของทุกอย่างเกี่ยวกับ infinity นะอืมห้ามไประหว่างไม้โหดสุดโลกแต่ว่าถ้าเป็นไม้โหดสุดโลกคือเรานั่งตีใครก็ได้แต่ ถ้าเป็นเพชรเราก็รวยแต่ถ้าเราเป็น infinity อืม พลังกับเงินอะไรดีอ่ะเงินโอเคผมผมขอเอาเงินแล้วกันนะ อ๋อเยี่ยมเลยเอาละ งั้นเดี๋ยวใครจะส่งเขาจะกลับไปนะเฮ้ยลุงลุงเอาไว้ยังไงลาก่อนนะลุงไซโยนาราลุงเฮ้ยทำอะไรเด็กเว้ยอ๋อ ลาก่อนลุงบ๊ายบาย <laughs> กลับไปโลกเดิมอมเพียง
ไอ้ไอ้เอิร์ธไอ้เอิร์ธตื่นบังหำเอิร์ธตื่นแล้ว
อะไรโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ตื่นจะฝันเลยฝันอะไรครับเพื่อนนะ ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนฝันไม่ไปเจอคุณลุงอะไรไม่รู้ลุงนะ
อ๋องั้นเหรอ
อ่าผมแค่ฝันโอ้ย
อ่าเป็นไร
อ๋อเปล่าคือ อากาศมันร้อนอุ้ยมันร้อนจังเลยอะนะ
อ๋อร้อนบ้าเปล่าก็ไม่แปลกนอนกลางแจ้งนะ
เออนั่นดิเออแต่รู้สึกอากาศร้อนเอาไปก่อนลุงนะไปไหนอะเออกลับบ้านกันแล้วนะไปแล้วจ้าเฮ้ยไปไหนไปด้วยเฮ้ยไม่สนไม่สนโอ้ยคำขอเป็นจริงนะเว้ยขอบคุณเลยแต่ไอ้ตาแก่ <laughs> รวยแล้วรวยแล้ว